เที่ยงกับ 25 นาทีแล้วนะครับ กิจกรรม ร่วม ปั่นร่วมบุญ เพื่อสมทบทุน ให้กับน้องๆ เด็ก เยาวชน ที่ยากไร้ ที่ โรงเรียนผู้รู้ยสส80นะครับ อ่ะกำลังปั่นกลับ ตรงนี้ถ้าใครจำได้ เป็นพื้นที่ที่ เขาทำบ้าน กลับหัว หลังคาชี้ลงดิน นะอ่ะส่วนเรา ปั่น กลับโรงเรียน ผู้รู้ เราโซอยู่ข้างหลัง อ่ะหลังจากเติมพลัง ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น อ่ะปั่นต่อปั่นต่ออีกไม่ไกลแล้ว ระยะทางตอนนี้ประมาณ 50 กิโลเมตรแล้ว ปั่นท่องเที่ยวไปในตัวนะปั่นท่องเที่ยวในสไตล์ของเรา นะ แดดเริ่มมาแล้วเที่ยงครึ่ง แป๊บเดียว ก็ ถึงโรงเรียนแล้ว เส้นทางลัดเลาะ ไปยังโรงเรียน ผู้รู้ยสส80หรือว่ายสส80ซึ่งเป็นโรงเรียน ของทางวัดยานสังวราราม ที่ ให้การอุปถัมภ์ เด็กนักเรียน เยาวชนผู้ เรียกว่า ด้อยโอกาสฐานะทางบ้านยากจนก็มาเรียนที่นี่ เรียนฟรีอยู่ฟรีกินฟรี นะครับ กลุ่มจักรยาน ชื่อกลุ่มว่า Continuation อะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้นะผมก็จำอาจจะคลาดเคลื่อน นะครับ นำกิจกรรม นำทุนมามอบให้แล้วก็ปั่นจักรยานด้วยเราก็มาร่วมสมทบทุนด้วยแล้วก็ปั่นจักรยานด้วย แต่เราก็ได้มีโอกาส แยกตัวมาปั่น เส้นทางในสไตล์ของพวกเรา ปั่นกลับปั่นกลับ เส้นทางที่เราปั่นหลากหลายหลากหลายวันนี้เรียกว่า happy สุดๆ happy สุดๆอ่ะ โอ้ทำไมใครเข้ามาสร้างสนามบอลไว้ตรงนี้นะ อ่ะ โอ้ยเจ้าถิ่นพาหลง โอ้ย <laughs> ป่าบนกลับบนกลับ